สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมโอ้โหวันนี้ได้ชุดรับแขกมาชุดหนึ่งใหญ่อภิมหาอลังการเลยนะครับผมชุดนี้ใหญ่ที่สุดที่เราเคยมีมาเลยนะครับผมขายไม้มาเนี่ยเกือบ ร่วม30 ปีนะครับชุดนี้เป็นชุดแรกเลยนะครับที่หนา5 นิ้วนะครับ หนา5 นิ้วเนี่ยคือแขนก็หนา5 นิ้วนะครับแขนตรงนี้หนา5 นิ้วนะครับแผ่นหลังหนา5 นิ้วนะครับแล้วก็พื้นนั่งนะครับพื้นนั่งหนา5 นิ้วนะครับผมพื้นนั่งหนา5 นิ้วแล้วก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับด้านข้างไม้แผ่นเดียวพื้นนั่งแผ่นหลังเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยทั้งชุดเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับโต๊ะกลางโอ้โหโต๊ะกลางดูหน้าโต๊ะกลางนะครับ โต๊ะกลางสวยมากเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับโต๊ะกลางเป็นไม้สักไม้แผ่นเดียวทั้งชุดเนี่ยเขาก็เป็นไม้สักไม้แผ่นเดียวทั้งหมดโต๊ะกลางเนี่ยขนาดกว้างประมาณ90นะครับแล้วก็ยาว2 เมตรยาว2 เมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับโอ้โหยกกัน 6-7 คนนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ พื้นก็หนา5 นิ้วนะครับนี่ครับพื้นหนาๆอย่างนี้เลยนะครับพื้นหนาๆอย่างนี้เลยแขนก็หนาๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับดูนะครับโอ้โห ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับหนา5 นิ้วทั้งชุดเลยนะครับอลังการจริงๆครับชุดนี้1ชุดมี8ชิ้นนะครับชุดนี้จะบอกว่าขายแล้วนะครับผมจะบอกว่าขายแล้วจริงๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยสั่งกันไว้หลายเจ้ามากเลยนะครับสั่งกันไว้หลายคนหลายเจ้ามากเลย ก็ ใครเจ้าแรกๆก็จะได้ไปนะครับผมจะได้ไปเราก็จะแจ้งตามคิวนะครับ โอ้แต่จะบอกว่าหายากนะครับปีนี้เนี่ย ไม่ต้องคุยว่า1ปีเนี่ยได้กี่ชุด คุยกันหลายๆปีเลยดีกว่าครับรอบๆในหลายปีเนี่ยว่าจะมีเข้ามากี่ชุดนะครับผม5 นิ้วนะครับโอ้โหชุดนี้สนนราคา 170,000 บาท 170,000 บาทนะครับ นี่ครับ 170,000 บาท ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าอยู่หนองจอกนะครับ จัดส่งให้ลูกค้าที่หนองจอกนะครับ นี่โอ้โห ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ขายไป 170,000 บาท ใหญ่จริงๆหนึ่งชุดมี 8 ชิ้นนะครับ โซฟานะครับ ยาว 2 เมตรนะครับ กว้าง 70 เซนนะครับ ยาว 2 เมตร หนึ่งตัวแล้วก็เก้าอี้นั่งเดี่ยวแบบนี้ 4 ตัวนะครับ ดูลายไม้ ลูกค้าดูลายไม้นะครับ ไม้แก่จัดนะครับ ลายจะแบบนี้นะครับ ไม้ที่แบบแก่จัดๆเลยนะครับ อายุไม้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้เป็น100 ปีนะครับ คุยกันเป็น100 ปีนะครับ แผ่นหลังนี่ไม้แผ่นเดียว อันนี้ก็ไม้แผ่นเดียวนะครับ โต๊ะกลางนี่ไม้แผ่นเดียว โอ้โห หน้าสวยจริงๆครับ หน้าโต๊ะสวยมาก สวยจริงๆนะครับ ตัวนี้เตรียมส่งหนองจอกนะครับ ชุดนี้เตรียมส่งหนองจอก เดี๋ยวรอรถไม้คันนึงครับ เพราะว่ารถเนี่ยไปคันเดียวไปไม่หมดนะครับ ปกติเนี่ยชุดรับแขกเนี่ย รถคันหนึ่งเนี่ยบรรทุกได้ 2-3 ชุดนะครับ แต่ชุดนี้ขอ 1 ชุด ชุดนี้ขอเลยครับ ขอเลยครับ เพราะว่าหนึ่งชุดของเขาเนี่ยมันต้องไป2 คันนะครับ ไปคันเดียวไปไม่หมด ใหญ่จัด ใหญ่จริงๆนะครับ เพราะว่าแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็แทบจะเต็มคันแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวแทบจะเต็มคันแล้ว โอ้โห และทำสีด้านกึ่งเงาไว้นะครับ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีคำพูดใดมาเปรียบเลยนะครับ ไม่รู้จะหาคำพูดใดมาเปรียบเทียบนะครับผม นี่ครับ แล้วเขาทำเป็นเสาตั้งนี้นะ สวยมากครับ โอ้ดูไม้แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นเขา ใหญ่จริงๆครับ ไม้แต่ละแผ่นแต่ละแผ่น เดินวนไปวนมานี่ครับ พื้นเขาไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้สวย นี่ครับพื้นตัวยาวนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ พื้นไม้เนี่ยไม่มีแตกเลย นี่ครับ ไม้เต็มๆสวยๆแบบนี้เลยโอ้โหสวยมาก สวยงามสวยสุดๆนะครับ ชุดนี้ได้ไปในชุดเดียวจบเลยนะครับ ตั้งไม่ต้องอายใครเลยนะครับ ชุดรับแขกไม้สักนะครับ ไม้แผ่นเดียวใหญ่ๆแบบนี้จะบอกว่าหามายากกว่าไม้พยุงอีกนะครับผม ไม้พยุงแผ่นเดียวนี่ปีหนึ่งผมยังได้สัก3ชุด4ชุดนะครับ แต่ว่าไม้สักแผ่นเดียว5นิ้วแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ในรอบเกือบ30 ปีนะครับ เพิ่งจะได้มาชุดเดียวนะครับผม เพิ่งจะได้มาชุดเดียวหายากจริงนะครับ หายากจริง แล้วก็สวยจริงนะครับ อันนี้ถ่ายไม่ได้มาลงขายนะครับ แต่ว่ามาแบ่งปันกันชมนะครับ แบ่งให้ลูกค้าชมนะครับ เราก็ได้สินค้ามาสวยๆแบบนี้เราก็ตื่นเต้นด้วยนะครับ เราก็ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ ลูกค้าแฟนเพจของเราเนี่ย ก็คอไม้ทั้งนั้นนะครับ ชอบไม้ทั้งนั้นเลย ก็แบ่งๆกันชมนะครับ เรามีอะไรสวยๆเราก็ถ่ายมาให้ชมนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ นี่ครับ นี่ครับทีมงานเตรียมยกนะครับ เกณฑ์มาหมดร้านเลยนี่เดี๋ยวรอรถอีกชุดหนึ่งรอรถมายกอีกชุดหนึ่ง เกณฑ์มายกกันหมดร้านเลยนะครับใหญ่จริงๆครับ โอ้โหสุดยอดนี่มาแล้วนะครับ นี่มาแล้ว อันนี้เพิ่งไปส่งมาที่ปทุมธานีนะครับไปส่งปทุมธานีมา แล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นชุดนี้ต่อนะครับนี่เดี๋ยวดูทีมงานเรายกนะครับ เดี๋ยวพาให้เขาดูยกตัวยาว นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาขึ้นกันแล้วนะครับอันนี้ตัวใหญ่นะครับอันนี้ตัวนี้ยังไม่หนักเท่าตัวนี้นะครับตัวนี้ยกกัน6คนนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับไม้สักแผ่นเดียว เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เขาหนักเนี่ยเขาหนักแผ่นหลังนะครับแผ่นหลังนี่ก็หนักแล้วก็พื้นนะครับ เนี่ย พื้นนั่งล่างนะครับไม้5นิ้วไม้5นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ ไม้5นิ้วทั้งหมดเลย นี่นะครับ น้องๆเตรียมไปส่งนะครับ ต้องใช้ผ้ารองนะครับใช้ผ้าเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ชุดนี้หนักนะครับเดี๋ยวเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวสินค้าเป็นรอยใช้ผ้ารอง หลายๆชุดหน่อยครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัวเดี่ยวนะครับตัวเดี่ยวตัวเล็กนะครับ เป็นเก้าอี้เดี่ยวแบบนี้นะครับ นี่ครับต้องยกกันแบบนี้นะครับผม ทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับ ชุดนี้ทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับใหญ่จริงนะครับผมใหญ่จริงนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ มีตังอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับชุดนี้ บารมีล้นเหลือนะครับบารมีล้นเหลือ ชุดนี้นะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยมีคนจะซื้อหลาย มี หลายเจ้านะครับที่จะซื้อชุดนี้นะครับมีหลายเจ้าเลยนะครับก็เรียกได้ว่าต่อคิวเลยนะครับผมต่อคิวเลยถ้าเจ้านี้ไม่เอาก็มีคนพร้อมที่จะซื้อนะครับมีคนพร้อมที่จะซื้อนะครับ ที่ผมบอกว่ามีตังอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีคน ลูกค้าเนี่ยมีตังหมดเลยนะครับมีตังที่พร้อมที่จะซื้อหมดนะครับแล้วไม้เขาเลือกเจ้าของจริงนะครับไม้ชุดนี้เขาเลือกเจ้าของนะครับ ไม้ชุดนี้เขาเลือกเจ้าของนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้หายากพวกนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนพวกแบบนี้นะครับแบบนี้สั่งทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แบบนี้สั่งทำเมื่อไหร่ก็ได้ จะสั่ง5ใบ10ใบนะครับสั่งแบบไหนได้หมด แต่ว่า ไม้พวกนี้นะครับอายุเป็น100 ปีนะครับสั่งทำไม่ได้นะครับสั่งทำไม่ได้ผมถึงได้บอกว่าไม้เขาเลือกเจ้าของนะครับไม้เขาเลือกเจ้าของ ราคาแสนกว่าบาทนี่ใครๆก็ซื้อได้นะครับ ใครๆก็ซื้อได้ อลังการจริงครับชุดนี้ใหญ่จริงๆนะครับ นี่ครับเกณฑ์เด็กมาหมดร้านเลยนะครับ มาช่วยกันยก เนี่ยขึ้นไปแค่2ตัวนะครับ จะเต็มรถแล้ว <laughs> ขึ้นไปแค่2ตัวนะครับ นี่ครับ พวกนี้ต้องช่วยกันยกนะครับ ช่วยกันยกหนักนะครับ หนักมากนะครับ ไม้ทั้งแท่งเลยนะครับ ไม้ตันๆเลยนะครับ ไม่มีกวงเลยนะครับ 5 นิ้วเต็มๆตันๆเลยนะครับ ไม่กวงนะครับ นี่ขึ้นแค่3ชิ้นนะครับ3ชิ้นนี่ขึ้นเต็มรถแล้วนะครับผม3ชิ้นแค่นั้นเอง แล้วมี8ชิ้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูยกตัวนี้นะ อย่าเพิ่งกดข้าม อย่าเพิ่งกดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ เตรียมขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้2 4 6 8 คนนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะครับ8คนนะครับ ต้องช่วยกัน8คนนะครับผม ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับ ถ้า 3-4 คนนี่ไม่ไหวนะครับ ต้อง8คนนะครับ ช่วยกันยกคันเดียวเต็มรถเลยนะครับ เอ้ย ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเต็มคันรถเลยนะครับ หน้าลอยเลยครับ ตัวเดียว มันใหญ่จริงๆนะครับ ลูกค้าต้องเห็นของจริงนะครับ ต้องเห็นของจริง ใหญ่จริงๆนะครับ แล้วไม้เขาตันๆเลยนะ ไม่ใช่ไม้กวง ไม่ใช่ไม้ตีขอบ ไม่ใช่ไม้อะไรนะครับ ไม้เขาหนาแบบนี้เลยเนี่ย หนาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ คันเดียวเต็มรถเลย เอ้ย ตัวเดียวเต็มคันรถเลยนะครับ ตัวเดียวเต็มรถเลยนะครับ ความใหญ่ของเขานะครับผม อลังการครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับ ลูกค้า อยู่หนองจอกนะครับ ลูกค้าอยู่หนองจอก เต็มรถเลย ตัวเดียว ชุดหนึ่งต้องไป2คันนะครับ ไม่งั้นไม่หมด ตัวนี้คันนี้นะครับ ขึ้นไป3ตัวนี่ก็เต็มรถแล้วครับ3ตัวเต็มรถแล้ว ต้องใช้ผ้าเยอะนะครับ ใช้ผ้ารองเยอะ รองแทบจะคุมไปเลยนะครับ กระดาษก็เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้หนัก ต้องใช้ผ้าพวกผ้านวมนะครับ ผ้านวมหนาๆ รองไป รองหัวรองท้ายรองทั้งตัวนะครับ คุมไปมิดหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ใช้ผ้านวมหนาๆรองนะครับ มันจะกันกระแทกนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดี เดี๋ยวไม้บุบนะครับ นี่ครับ ต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าใหญ่นะครับ ลูกค้าอาจจะโอ้โห4นิ้วราคาไม่ถึงแสนนะครับ ทำไม5นิ้วไปแสนกว่าบาทนะครับ นี่แหละครับ มันคือความแตกต่างนะครับ ดูนะครับ มันแตกต่างทุกอย่างนะครับ ไม้เนี่ย ราคาต่างกันไม่กี่หมื่นนะครับแต่ว่าอายุไม้เนี่ยมันห่างกันหลายสิบปีนะครับ หลายสิบปีนะครับไม้นิ้วโตกว่ากันนิ้วเดียวนี่ก็โอ้โห ไม้บางชนิดโตช้านะครับอายุห่างกันหลายสิบปีนะครับ มันไม่แปลกนะครับที่ราคาเขาจะต่างกันเยอะนะครับผม นี่ครับ สองคันพอดีนะครับเต็มรถนี่ครับ เต็มเอียดเลยนะครับ อลังการนะครับผม ตัวนี้ก็ต้อง 3-4 คน 4-5 คนนะครับช่วยกันยกคนเยอะก็ต้องช่วยกันนะครับ แต่ถ้าผมยกกันนี่ 3-4 คนก็ยกไหวนะครับ แต่ถ้าคนเยอะต้องช่วยกันมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เพราะว่าพวกนี้ของหนักนะครับล้อเล่นไม่ได้เดี๋ยวหลังเสีย จะพลิกนี่ต้องวางกับพื้นนะครับแล้วยก วางกับพื้นแล้วก็ยกนะครับจะพลิกกลางอากาศไม่ได้นะครับปกตินี่ยกพลิกกันกลางอากาศสบายเลย นี่ครับ โอ้โห พอดีนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันหมดนี่เลยไปส่ง <laughs> ไปส่งนะครับตอนไปส่งไปกันหมดนี่เลยนะครับ เป็นการส่งชุดรับแขกที่เปลืองคนมากนะครับใช้คนเยอะมาก <laughs> ทีมงานเราเป็น10 คนนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอเธอฟัง ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอเธอฟังใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเข้าแค่ไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย